เรื่องเล่าหลังไมค์หลังไมค์บันเทิงขอเสนอสองพรานไพรทมิฬตอนที่3พรานก้อนว่าพลางเดินไต่ลงมาตามเนินดินเตี้ยๆทุกกิริยาอาการไร้ซึ่งความผิดปกติใดๆเป็นเช่นเมื่อครั้งวันก่อนที่พรานสมนั่งซุ่มมองการกระทำของพรานมาศและพรานก้อนอยู่บนคาคบด้วยความสงสัยต่างกันก็แต่ครั้งนี้พรานสมมั่นใจเป็นที่สุดว่าเพื่อนพรานที่ตรงดิ่งมาหานั้นหาใช่ตัวจริง เมื่ออีกฝ่ายเดินเข้ามาได้ระยะพรานสมตวัดปืนขึ้นซึ่งก็ประจวบเหมาะจนปากกระบอกจิ้มไปที่หน้าอกของพรานก้อนพอดีโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวถามไถ่หรือชั่งใจมากกว่านั้นนิ้วชี้ขวาทำงานตามคำสั่งไวเท่าความคิด ต่างว่าเป็นคนธรรมดาระยะที่ไม่มีช่องว่างเลยแม้สักเสี้ยวนั้นกลุ่มกระสุนคงเข้าอกทะลุหลังนอนแดดิ้นไปแล้วหากแต่พรานก้อนกลับใช้มือปัดเบี่ยงวิถีกระสุนให้พลาดจุดตายได้อย่างเฉียดฉิวซ้ำแล้วดูไม่อินังขังขอบกับบาดแผลของตัวเองเลยแม้แต่น้อยนี่ยิ่งเป็นการช่วยย้ำชัดว่าพรานก้อนไม่ใช่พรานก้อนหากแต่จะเป็นอะไรนั้นก็ต้องรอให้มันเผยตัวตนเท่านั้น ไม่พอยังกระโดดถอยหลังห่างออกไปหลายเมตรแสงสว่างจากตะบันไฟอันเดียวเริ่มไม่พอพรานสมเค้นจิตเร่งส่งผลให้เปลวไฟพวยพุ่งขึ้นเรามีใครเอาน้ำมันมาราดเพิ่มเชื้อทั่วทั้งลานลามไปยังชายป่าเหนือเนินดินแก่งหินสว่างราวกับกลางวันพรานก้อนเห็นดังนั้นก็พยายามหลบหลีหนีหาเงามืดเพื่อเร้นกายทว่ากลับไม่สามารถทำได้ราวกับว่าขอบเขตรัศมีความสว่างนั้นเป็นกรงขังคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้า ในเมื่อสุดทางหนีก็ต้องสู้อย่างผีจนตรอกและสิ่งที่มันทำได้ก็เพียงแค่หลอกหลอนให้จิตใจไม่มั่นคงจากที่เห็นว่าเป็นพรานก้อนเวลานี้ได้เผยร่างจริงออกมาไม่ใช่สมิงไม่ใช่ผีป่าแต่เป็นนางไม้ที่สิงสู่อยู่ในตะเคียนใหญ่ตำแหน่งที่พรานสมสาดกระสุนใส่ก่อนหน้านี้นางในชุดไทยสบายเฉียงเก่ากล้ำกล้ากาดบิ้นสีหมอมองเขม็งจ้องพรานสมด้วยตาแดงก่ำผ่านเรือนผมยุ่งเหยิงรุงรังดำดกปลกหน้าครั้นแล้วก็แสดงปาหีประสาผีตายหงตายพรายที่อยู่มานานให้ดูโดยการบิดแขนขาตัวเองให้หันผิดฝั่งกระโจนเกาะโคนไม้ใหญ่ต้นที่ใกล้ที่สุดแล้วไต่ดังแมงมุมสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆกลัวไหมกลัวกูหรือยัง แทนคำตอบพรานสมยกปืนขึ้นเล็งแล้วยิงใส่ผีสาวชุดไทยต้องคมกระสุนร่วงเป็นลูกมะม่วงลืมขั้วโงหัวยันตัวลุกขึ้นได้ถึงกับไปไม่เป็นไม่เคยเจอมาก่อนพรานป่าที่เห็นสภาพหน้าหวาดหวั่นของตนแล้วไม่มีอาการกลัวเกรงเช่นนี้ ผีอย่างมึงมันมีให้เกลื่อน พร้อมกันนั้นพรานสมปรีเข้าเตะเสยปลายคางนางตะเคียนในชุดซอมซ่อจะหมดศักดิ์ศรีผีสาวอาถรรพ์ป่านางจำต้องคลานเป็นปูไปรอบๆและยังมีวายแสดงท่าทีไม่มีมนุษย์คนใดทำได้พยายามอย่างเต็มที่ในการกระชากขวัญพรานสมให้กระเจิงดูแล้วหน้าตามันก็เพียงพรานหนุ่มธรรมดามันต้องกลัวบ้างแล้ววะผีสาวคิดครั้นแล้วก็ถูกแข้งปริศนาหวดเข้าอีกดอกเล่นเอากลิ้งคลุกคลักไปไม่เป็นท่าไม่ใช่ของพรานสมแน่เพราะเจ้าตัวยืนจ้องห่างออกไปร่วม10 หลาเช่นนั้นแล้วแข้งเมื่อครู่มันเป็นของใคร เล่นพอหรือยังกูขี้เกียจดูแล้ว ไอ้ผามึงไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย พรานผาไม่ตอบเพียงแต่ทำเลืองมองนิดหน่อยเท่านั้นผีสาวนางตะเคียนทำท่าจะกระโดดหนีหากแต่ไม่ทันพรานผาคว้าข้อเท้าเอาไว้ได้เอี้ยวตัวเบี่ยงร่างบอบบางในชุดไทยแสนมอตอฟาดพื้นดังสนั่นสองพรานหนุ่มพากันยำผีไม่มีเกรงใจคำว่าเพศแม่กันเลยทีเดียวผีสาวตะเคียนงงหนักเหตุใดไอ้พรานสองคนนี้มันจึงไม่กลัวตน ไม่กลัวไม่ว่ายังพากันเล่นตนเสียยับช้ำไวปานวอกจะหายตัวหนีก็ทำไม่ได้อีกราวกับว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าพรานผาเจ้าหล่อนไม่กล้าทำอะไรไปมากกว่านี้สายตาช่างดุดันน่ากลัวยิ่งนักน่ากลัวกว่าผู้ที่อยู่เหนือตนขึ้นไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่า ไหนมึงลองบอกกูมาสิอีผีมันเป็นใครอีสาวที่ลวงกูกับไอ้สมนั่นน่ะหลอกล่อกูไปซะจนไกลลิบมันใช่นายมึงหรือเปล่า อย่าได้หวังกูไม่บอกอะไรมึงทั้งนั้น คำตอบของผีสาวพรายตะเคียนดูแล้วไม่เป็นที่พอใจของพรานผาเป็นแน่เจ้าตัวตบฉาดจะผีสาวหน้าหันผมกระจายนอนฟุบสะอื้นให้อยู่กับพื้นจนตัวสั่นพรานสมเห็นแบบนั้นก็ยังอดสมเพชไม่ไหวตั้งใจจะเข้าไปห้ามทว่าพรานผายกมือขึ้นเป็นปางห้ามญาติสีหน้าพรานหนุ่มจากบ้านซบเซาบอกว่าเครื่องจัดที่ถูกลูบคมเมื่อครู่ทรุดตัวลงนั่งยองๆใช้คางพรายตะเคียนขึ้นสองนิ้วบีบจนแก้มตอบปากเจอ บอกกูมาดีๆเถอะนะอย่าให้กูต้องขึ้นมากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นมึงจะเจ็บตัวหนักใบหน้าซีดขาวของผีสาวตะเคียนซีดหนักกว่าเก่าทั้งคำพูดสีหน้าเรียบเฉยเย็นชาทว่าในตาก้าวร้าววารวดของพรานหนุ่มตรงหน้านั้นบอกอย่างชัดแจ้งว่าพูดจริงต่อให้ตนจะเป็นปลายสาวและต่อให้ตนแปลงกายให้พราวเสน่ห์สักเพียงใดหากไม่ใช่ข้อมูลที่อีกฝ่ายต้องการความงามดุจนางฟ้านางสวรรค์เห็นจะไม่เป็นผลตนอาจถูกทรมานด้วยสารพัดวิธีที่มนุษย์จะทำกับผีได้อาจจะถูกลากกระชากไถไปกับพื้นอาจจะถูกซ้อมเตะต่อยและจบด้วยการย่ำยีอิสตรีดังเช่นที่บุรุษใจร้ายพึงกระทำพระหนุ่มสองคนนี้โดยเฉพาะไอ้คนที่กำลังเค้นถามตนอยู่มันช่างโหดร้ายเหลือทน สีหน้าแบบนั้นมึงกำลังคิดอะไรอยู่เตลิดไปไกลแล้วนั่นกูว่า กลับมา บอกกูมาว่าอีสาวนั่นเป็นใคร ท้ายประโยคพรานผาตวาดลั่นจนตะเคียนสะดุ้งยกมือไหว้พรานสมอดรนทนไม่ไหวอีกแล้ว กับภาพแห่งความโหดร้ายนั้นปรีเข้ามาห้ามก่อนพรานผาจะกระทำการเลยเถิดไอ้ผา ใจร่มลงหน่อยอย่างน้อยมันก็เป็นผีผู้หญิง มันอาจจะถูกใครบังคับมาก็ได้พรานตะเคียนมองหน้าพรานสมด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่คิดว่าพรานหนุ่มที่ตนเองปรามาสหลอกล่อและพยายามจะทำให้กลัวเมื่อครู่จะเป็นฝ่ายเข้ามาช่วยตน แล้วมึงจะเอายังไงกูต้องรู้ให้ได้ว่าใครที่บังอาจมาหลอกกูจนเสียพรานกูหลงไปไกลเลยนะเว้ย เอานะค่อยๆพูดกับมันเอาถามมันดีๆมันก็คงตอบแค่นี้มันก็กลัวจนขี้หดตดหายหมดแล้ว ยิ่งคำพูดนั้นของพรานสมยิ่งแสดงออกถึงความเป็นสุภาพบุรุษภาพเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ตนถูกพรานสมยิงร่วงพร้อมยังเตะซ้ำค่อยๆละลายหายไปช้าๆผีสาวตะเคียนกรวนในใจต่อให้ถูกลงโทษตนก็จะบอกทุกอย่างกับพรานหนุ่มผู้นี้โดยไม่ปิดบังตอบแทนความสุภาพที่ตนได้รับอย่างที่ไม่เคยมีใครมอบให้มาก่อนอึดใจต่อมาเสียงกรีดร้องโหยหวนของพรายตะเคียนพลันดังระงมก้องเยือกเย็นไปทั่วด้วยว่าพรานสมจับนางมัดติดกับตะเคียนใหญ่อันเป็นที่สิงสถิตแต่เดิมแทนที่จะสบายกายสบายจิตกลับเป็นความทรมานอย่างที่นางไม่เคยได้รับมาก่อนเพราะนอกจากจะถูกจับมัดแล้วพรานสมยังใช้วิธีตอกลิ่มแซะเนื้อไม้ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการที่ผิวกายอันเป็นทิพย์ของนางถูกเลาะออกมาทีละแผงทีละแผงที่สุดไอ้ที่ร่ำๆว่าจะบอกทุกอย่างเพื่อตอบแทนคุณนั้นกลับกลายเป็นว่าจำต้องบอกเพราะทนความทรมานไม่ไหว แบบนี้นี่เอง มันทำงานกันแบบส่งไม้ต่อนี่เอง พรานผาครางเครือในลำคอหลังจากได้ยินจากปากคำของพรายตะเคียน ซึ่งคายทุกอย่างเกี่ยวกับนายของมันจนสิ้นพรายตาแดงช้างพรายผีสิงคือหนึ่งในผู้ที่มันต้องทำงานให้และยังมีช้างเผือกอีกหนึ่งตัวก็เป็นช้างผีสิงเช่นกันหากแต่ยังมีที่ยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่านั้นอีกหนึ่งตนเห็นว่าเป็นพญาสมิงแต่พรายตะเคียนไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อทำไมหน้ามึงถึงไม่บอกถึงความโล่งใจแบบนั้นเล่าไอ้ผาก็ได้รู้แล้วไม่ใช่หรือวัยที่ลวงมึงไปเสียไกลแทบข้ามลูกเขานั้นเป็นใครควรจะโล่งใจไม่ใช่หรือวะ เอาเล่าให้กูฟังหน่อยว่ามันยังไงกันแน่พรานสมว่า ก็ไม่เชิงพรานผาตอบด้วยอาการเหม่อลอย มันแปลกๆจริงอยู่ว่ากูถูกล่อให้ไปเสียไกลลิบก็จะกลับมาที่นี่ก็เล่นเอาเหนื่อยไม่น้อยแต่กูกลับไม่รู้สึกถึงความชั่วร้ายจากช้างเผือกนั่นเลยสักนิดเดียว เอ หรือจะเป็นอย่างที่พรานเก่าๆเขาเล่ากันมายังไง พรานสมตั้งกระทู้อีกน้ำเสียงและสีหน้าเริ่มบอกถึงความรำคาญใจ ก็ที่ว่าพรานดวงซวยถึงฆาตจะตายเพราะพรายตาแดงแต่คนที่ดวงแข็งหรือยังไม่ถึงที่ตายพรายตาแดงจะฆ่าไม่ได้จะมีช้างเผือกมาช่วยให้รอด เหมือนกับทั้งสองตัวเกี่ยวข้องกันแต่ทำหน้าที่ต่างกันตัวหนึ่งเป็นมารอีกตัวเป็นมารแต่เสือกดีวะ กูไม่รู้จะอธิบายยังไงวะพรานสมตีหน้ามึนหนักกับอาการที่เรากับกำลังจะพยายามจับต้นชนปลายเหตุการณ์ทุกอย่างของพรานผาคงปล่อยให้นั่งลำดับความคิดในสมองต่อไปเงียบๆจะพยายามเค้นไปก็เท่านั้นป่วยการเปล่าลองถ้าไม่อยากเล่าเห็นทีเซาซีไปก็ไม่ได้เรื่องพรานสมคิดครั้นแล้วก็หันไปคลายคาถาปล่อยพรายตะเคียนที่ร้องโหยหวนทางด้านหลังให้เป็นอิสระเพราะรำคาญทันทีที่ไร้ซึ่งการผูกพันธนาการและการทรมาน นางหันมาตวาดด่าสองพรานเสียงดังลั่นถ้อยคำหรือก็แสนหยาบคายทว่าเมื่อพรานสมแซงขยับตัวเหมือนจะเอาเรื่องพรายตะเคียนพลันตาเหลือกหายวับหนีไปพร้อมทิ้งท้ายเอาไว้ให้เย็นหัวใจเล่นท่านไม่ปล่อยพวกมึงเอาไว้แน่ไม่ปล่อยเอาไว้แน่ ที่สุดหลังจากทิ้งให้ทั่วอาณาบริเวณมีเพียงเสียงดิ่งดีดเรไรอยู่นานพรานผาจึงเอ่ยขึ้นน้ำเสียงยังมีอาการเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งมันกึ่งกึ่งไม่มั่นใจเจืออยู่ให้รู้สึกได้หากแต่พรานสมเลือกจะฟังเพียงเท่านั้นไม่ขัดไม่ขานไม่อะไรเลยนอกจากนั่งเงียบๆและพยายามทำความเข้าใจไปด้วยอีกแรงตอนที่กูถูกพรายตาแดงโจมตีที่ชายหนองกูได้ยินเสียงคนเรียกเป็นผู้หญิงงามเชียวละแป๊บหนึ่งกูก็รู้ละว่านั่นมันไม่ใช่คนแต่ที่ตามไปแล้วยังเรียกมึงไปด้วยก็เพราะกูไม่รู้สึกถึงความชั่วร้ายอะไรจากอีสาวนางนั้นไม่มีเลยสักนิดเดียว พรานผาเล่าว่าความรู้สึกในขณะนั้นคือหญิงสาวซึ่งอาจจะเป็นผีพรายนางไม้หรือไม่ก็นางฟ้าคงมาเพื่อช่วยตนทั้งคู่ครั้นแล้วจึงตัดสินใจตามไปติดๆและยังไม่วายเรียกพรานสมไปด้วยด้วยเป็นระยะกลัวจะหลงทับว่าเมื่อตามรอยนางไปเรื่อยๆนั่นเองร่องรอยของนางพลันขาดหายไปพร้อมกับที่พรานผารู้ตัวเองว่าหลงกับพรานสมเสียแล้วซ้ำตนเองยังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แจ้งพยายามใช้ความเชี่ยวชาญและอุปกรณ์ทั้งหมดแกะรอยตัวเองกลับมาที่เดิมแต่ก็ยังถูกบางสิ่งบางอย่างพรางตาให้เดินวนเวียนอยู่ไม่รู้กี่รอบต้องใช้สารพัดคาถากลมป่าก็จะหลุดออกมาได้นั่นเองจึงทำให้พรานผาเคืองจัดเพราะเข้าใจว่าถูกลูบข่มผนวกกับเวลานั้นเป็นห่วงพรานสมขึ้นเป็นกำลังด้วยว่าหากอยู่กับพรายตาแดงตามลำพังก็ยากนักจะรอดชีวิตได้เมื่อกลับมาพบพรานสมกำลังเผชิญกับพรายตะเคียนจึงระบายความโกรธใส่นางเสียแม้จะรู้ว่าพรานสมไม่เป็นอันตรายหากแต่มันอดไม่ได้มันต้องได้ระบายอารมณ์ แล้วอะไรทำให้มึงมั่นใจว่าอีสาวนั่นเป็นช้างเผือกผีสิงจำแลงมาซ้ำยังช่วยมึงอีกกูไม่เห็นว่ามึงจะไประแคะระคายตอนไหนเลยนี่หว่าพรานสมตั้งกระทู้ถามจากใจจริงนึกย้อนเอาปากคำของพรานผา มาผนวกผูกเรื่องเข้าด้วยกันถ้าว่าอย่างไรเสียก็ไม่เห็นว่าตอนไหนเวลาใดที่พรานผาจะเห็นแก่ตาว่านั่นคือช้างเผือกผีสิง รอยเท้า พรานผาตอบทันที รอยเท้ามีแค่กูกับช้างกูก็เลยนั่นแหละ ช้างผีสิงที่ช่วยเหลือคนบนเขาลูกนี้หรือลูกไหนๆป่าแถบนี้หรือแถบไหนๆก็มีแต่ช้างเผือกตัวนั้นไม่ใช่หรือเพียงแต่กูยังไม่เคยเห็นจักกับตาเว้นแต่ครั้งนี้แหละแม้ยากนักสำหรับจะทำใจให้เชื่อตามที่พรานผาว่าแต่ก็ไม่มีข้อมูลหรือเหตุผลอะไรจะสามารถเอาไปโต้แย้งได้ที่สุดพรานสมจึงจำต้องเชื่อตามนั้นแม้ในใจจะนึกค้านว่ามันจะใช่จริงหรือไม่รู้ว่าที่บ้านซบเซามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับช้างผีสิงสองตัวนี้แบบไหนหากแต่ณบ้านหนองสังพวกมันคือช้างฆาตกรช้างปีศาจช้างผีสิงไม่ว่าพรานคนไหนจะเจอตัวใดสีอะไรมีแต่ตายกับตายเท่านั้นไอ้ที่รอดมาได้ก็แขวนปืนเลิกอาชีพพรานไม่ก็บ้าใบ้ไปเสีย ด้วยเหตุนั้นยามใดก็ตามเมื่อพบช้างหรือร่องรอยของสัตว์ใจจตุบาทชนิดนี้พรานบ้านหนองสังจะสั่งความให้ฝังหัวกันและกันเลยว่าให้เลี่ยงอย่าตามไปเด็ดขาดหนีเท่านั้นถึงจะรอดเพราะอิทธิฤทธิเดชของพรายตาแดงร้ายกาจเพียงไหนพรานสมก็ได้ประจักษ์แก่ตาพบมาแก่ตัวแล้วเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี้นับว่าตนเองโชคดีขนาดหนักที่สามารถรอดมาได้หากบุญยังมีจะนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ทั่วทั้งลูกเขาบอกให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความร้ายกาจของพลายผีสิงตัวนี้เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าเรื่องเล่าของบรรดาพรานรุ่นเก่านั้นเป็นจริงทว่าก็อย่างที่บอกไปหากบุญมีพอจะรอดไปได้เพราะจากสิ่งที่พรายตะเคียนทิ้งเอาไว้ที่ร้ายกาจกว่าพรายตาแดงนั้นยังมีอยู่และคงต้องจะเล่นพวกตนให้ย่อยยับดับลมในคืนนี้หรือคืนต่อไปแน่พรานสมมั่นใจ แต่ยังไงกูว่าต้องเอาตัวรอดจากไอ้พญาสมิงนั่นให้ได้สักก่อนไอ้สมจากใจมึงเลยนะกูขอคำตอบหน่อยมึงว่าเราสองคนพอจะล้มมันได้ไหมวะตอนแรกที่กูตามมันมาจากหมู่บ้านคิดว่ายังไงก็คงไม่เกินกำลัง แต่ตอนนี้ดูแล้วเรื่องน่าจะยุ่งยากทีเดียวพรานสมจ้องพรานผากลับชนิดไม่หลบตาและตอบจากใจจริง ไม่ไหวว่ะ ถึงจะดึงดันแค่ไหนก็เถอะ ดีหน่อยก็อาจจะพอทำให้มันเจ็บหนักได้แต่มึงกับกูตายแน่นอนสีหน้าของพรานผาแสดงออกเป็นคำพูดอย่างชัดเจนว่าชิบหายแล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อดีนั่นเองพรานสมจึงเสนอทางออกให้ เอาแบบนี้ถ้าคืนนี้รอดไปได้มึงกับกูกลับหนองสังกันก่อนกูว่ามีสองคนที่จะพอช่วยเราได้อาจจะยันพญาสมิงตัวนั้นได้สบายอีกด้วย ใครวะ ครูกูกับไอ้ส่งพี่ชายกูเอง ได้ยินแบบนั้นพรานผานิ่งไปครู่ใหญ่ในตายังจับกระเหม็งมองพรานสมและเต็มไปด้วยความอึดอัดพรานสมเองก็เป็นคนใจกว้างไม่ชอบอะไรที่ปิดปิดบังบังจึงถามออกไปตรงๆและคำถามซึ่งพรานสมลืมไปแล้วถึงเรื่องที่พบกันครั้งแรกทำให้พรานหนุ่มจากบ้านหนองสังกบกรามคิดหนักไปเช่นเดียวกันไอ้สม มึงจำได้ไหม เมื่อพบกันครั้งแรกแล้วกูจะฆ่ามึงจำได้ไหมกูบอกว่ายังไง ทำไมไอ้สมิงนั่นหน้าตาเหมือนมึง คำตวาดของพรานผาดังก้องขึ้นในหัวราวกับเจ้าตัวเพิ่งตะโกนใส่หน้าพรานสมกลืนน้ำลายฝืดคอ ไม่ใช่แค่หน้าตาเท่านั้นนะไอ้สมที่คล้ายมึงความรู้สึกของพลังไออาคมทุกๆอย่างของสมิงนั่นมันมีกลิ่นอายแบบเดียวกันกับของมึงไม่มีผิดมึงจะโกรธกูก็ได้นะถ้าจะพูดแบบนี้แต่กูสงสัยและตอนนี้กูก็ยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกสมิงนั่นอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับมึงก็ได้ไอ้สมพี่ชายมึงน่ะ มั่นใจหรือเปล่าวะ พอเถอะไอ้ผาพอก่อน พรานสมบอกหลุบตาต่ำมองไปที่กองไฟนิ่งพรานผาเองก็ไม่ทูสีจะพูดต่อไปเป็นใครก็ทำใจให้เชื่อได้ยากลองถ้าได้ยินว่าพี่ชายของตัวเองอาจจะเป็นสมิงก็ได้ถึงตัวพรานผาเองก็ใช่จะทนไหวดีไม่ดีคนพูดอาจจะนอนกองกับพื้นไปแล้วก็ได้ด้วยเหตุนั้นพรานผาจึงยังไม่สรุปชี้ชัดลงไปแต่อย่างใดภาวนาในใจว่าขออย่าให้เป็นอย่างที่ตนกำลังสงสัยเลยและขอให้ความคล้ายคลึงที่ตนพบเป็นเพียงมวลมายาที่สมิงมันลวงเพื่อให้ตนและพรานสมฆ่ากันเองขอให้เป็นแบบนั้นยังดีเสียกว่าพรานผาคิดความตรึงเครียดของเหตุการณ์และความคิดกลืนกินบรรยากาศที่เงียบอยู่แล้วให้กดดันและสงัดกว่าเก่าพรานสมกลืนไม่เข้าคลายไม่ออกเพราะรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ภายในใจพรานผาได้หากเป็นอย่างที่พรานผาคิดจริงจุดจบของเรื่องนี้คงมีเพียงอย่างเดียวคือพี่ชายของเขาต้องสู้กับพรานผาจนตายกันไปข้างเพราะอุปนิสัยของพรานหนุ่มจากบ้านซบเซาผู้นี้แม้จะอยู่กันเพียงไม่นานแต่ก็สามารถซึมซับสัมผัสได้ว่าพรานผาเป็นชายผู้เอาจริงเอาจังการจะปล่อยให้เรื่องมันผ่านไปง่ายๆโดยที่พรานผาไม่ลงมือกับพรานส่งพี่ชายของตนนั้นคงเป็นไปไม่ได้และตนเองก็คงอยู่เฉยไม่ได้เช่นกันขึ้นอยู่กับว่าตนจะเลือกทางไหนก็เท่านั้นความถูกต้องหรือสายเลือดพรานสมจะใช้ทุกอย่างที่มีปกป้องสิ่งใดความสงบสุขของคนอื่นหมู่บ้านอื่นหรือพี่ชายของตนให้พ้นภัยซึ่งไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนพรานสมก็ไม่อยากเลือกทั้งสิ้นฝ่ายพรานผาเองแม้จะนั่งนิ่งน่าเครียดเอาจริงเอาจังแต่สิ่งที่อยู่ในใจก็แทบจะไม่แตกต่างจากสิ่งที่พรานสมคิดเลยแม้แต่น้อยพยายามคิดหาทางออกเรื่องนี้โดยที่ตนไม่ต้องปะทะกับพี่ชายของพรานสมอีกฝ่ายก็เป็นสมิงร้ายที่บุกเข้าไปฆ่าคนในหมู่บ้านจริงแต่อีกในหนึ่งก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเพราะมันคงลำบากใจที่ต้องเลือกแม้จะอยู่กับพรานสมเพียงเวลาสั้นๆแต่แรกเลยที่พบกันคือไม่ชอบขี้หน้าแต่ความเก่งกล้าและความจริงใจนั้นทำให้ผูกพันกันราวกับรู้จักกันมานานเป็นสิบสิบปีและมันคงจะเจ็บปวดไม่น้อยหากสัมพันธ์ฉันเพื่อนพรานในครั้งนี้ต้องแตกหักเพราะพรานผาต้องฆ่าพรานส่งให้ได้เท่านั้นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้มันเป็นทั้งหน้าที่พรานและสัญญาใจที่ให้ไว้แก่ญาติคนตายว่าจะนานแค่ไหนก็ตามพรานผาจะสังหารสมิงร้ายและเอาศีรษะกลับไปเซ่นสรวงดวงวิญญาณให้ได้ขอให้ทั้งหมู่บ้านและญาติคนตายอย่าเป็นกังวลปัญหาใหม่ที่พบผ่านเรื่อยๆเล่นเอาทั้งคู่ลืมจุดประสงค์เดิมที่คุยกันไว้การไปหมู่น้อยเพื่อจัดการพระปริศนาและปัญหาที่คนบ้านนั้นเจอเสียสนิทไอ้ผา ที่สุดพรานสมก็เอ่ยขึ้นทำลายความเงียบเล่าให้กูฟังหน่อยเถอะวะ เรื่องมันเป็นมายังไงไอ้ที่ว่าสมิงบุกบ้านมึงจนต้องตามล่ามันมาถึงที่เนี่ยเห็นว่า2 อาทิตย์แล้วใช่หรือเปล่ากูขอเวลาแน่นอนตอนเกิดเรื่องได้ไหมวะมันวันไหนกันแน่คำของพรานสมใช่ว่าอีกฝ่ายจะไม่รู้ถึงความต้องการอันแท้จริงหากเปรียบเทียบเวลาที่เกิดเรื่องสมิงบุกบ้านซบเซาแล้วตรงกันกับที่พี่ชายพรานสมอยู่ในสายตาแสดงว่าตำแหน่งของผู้ต้องสงสัยก็คงจะถูกปัดตกไปพรานผาเองก็อยากพิสูจน์ให้รู้แน่ไปเลยเพื่อความสบายใจดังนั้นการจะเล่าให้ฟังจึงไม่ใช่เรื่องยากหรือลำบากใจแต่อย่างใดดีเสียอีกหากปฏิกิริยาของพรานสมแสดงออกอย่างชัดเจนว่าตกลงแล้วพี่ชายของตนเกี่ยวข้องกับสมิงหรือไม่การตัดสินใจของพรานผาก็จะง่ายขึ้นด้วยเช่นกันแต่แล้วยังไม่ทันที่พรานผาจะเอ่ยปากเล่าเรื่องใดๆออกมาสัมผัสบางอย่างของพรานหนุ่มก็บอกให้รู้ว่ามีใครหรืออะไรกำลังมุ่งหน้ามายังสถานที่ที่พวกตนอยู่ปืนประจำกายถูกตวัดขึ้นถือกระชับไว้มั่นในตาสองคู่จ้องเขม็งไปยังทิศทางที่เกิดเสียงเดินลุยป่าแสกสากตรงเข้ามาเรื่อยๆระทึกนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรานหนุ่มทั้งคู่ใครมันที่เดินมาท่อมๆกลางป่าดิบยามดึกเช่นนี้ใครกันที่กล้าหาญผิดกฎป่ากฎพรานใครกันที่กำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ถ้าว่าอีกเพียงไม่กี่อึดใจความสงสัยสารพัดที่ถาโถมก็ถูกคลี่คลายนั่นเองเสียงเดินปริศนาพลันเงียบหายไปเฉยๆพรานสมกลืนน้ำลายฝืดคอพยายามจับสังเกตจากสัญญาณป่าริงดีดอะไรใดๆไม่มีอาการเงียบกริบหยุดกรีดปีกร่ำร้องแสดงว่าเจ้าของฝีเท้าหากเป็นสัตว์ก็เป็นเพียงสัตว์ธรรมดาและหากเป็นคนก็เป็นคนธรรมดาเช่นกันไม่ใช่ภูตผีปีศาจหรืออาถรรพ์ป่าจำแลงแปลงกายมาหลอกแต่อย่างใด นั่นใคร ที่สุดพรานสมก็อดรนทนไม่ไหวที่จะต้องทนอยู่กับความกังขาอันน่าอึดอัดนี้ตะโกนถามออกไปพร้อมประทับเล็งปืนชี้ปลายกระบอกไปยังหลังหินใหญ่ซึ่งบดบังเจ้าของเสียงฝีเท้ากับพวกตนเอาไว้ต่างว่าไม่ใช่คนเสียงตะโกนซึ่งดังไม่ต่างจากปืนลั่นก็คงทำให้ตกใจเปิดหนีไปได้พรานสมคิดเช่นนั้นแต่ ไอ้สมหรือนี่กูเองส่ง พร้อมกันนั้นเจ้าของเสียงนิ่งเรียบทว่าแฝงความดุดันก็เผยตัวพรานสมเบิกตากว้างฉงนหนักพรานส่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไอ้สมนั่นใคร นี่เองหรอกหรือพรานผาที่มาจากบ้านซบเซาข้าได้ฟังเรื่องของเองมาจากเจ้ามาศกับเจ้าก้อนแล้วไม่คิดจริงๆว่าที่แท้ก็เป็นเองพรานส่งบอกก้าวฉับๆเข้ามาให้แสงสว่างจากกองไฟจับใบหน้าและเนื้อตัวให้เห็นรายละเอียดต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมกลิ่นอายของมนุษย์แท้ๆไม่มีอย่างอื่นเจือปนนั่นทำให้พรานผาลดปืนลงเอียงหน้าพินิจเล็กน้อย เอ็งหรือพรานส่งพี่ชายของไอ้สมมันนะไม่คิดเหมือนกันว่าโลกจะกลมขนาดเนี้ย ข้านี่แหละ พรานส่งตอบรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าพรานสมมองพรานผาและพี่ชายตัวเองสลับไปมาสายตาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกเหตุใดคำพูดของทั้งคู่จึงฟังและสีกันชัดว่าเคยพบกันมาก่อนอีกอย่างไหนว่าพรานผาพบสมิงที่มีหน้าตาละไม้คล้ายตนแล้วเหตุใดจึงไม่รู้ว่านี่คือพรานส่งตกลงแล้วพรานผาพบอะไรกันแน่ ไอ้สมสมิงที่กูเจอหน้าตาไม่ใช่แบบนี้มันเหมือนมึงมากกว่าและกลิ่นอายก็สยองกว่านี้แต่นี่พี่ชายของมึงไม่ใช่มันแน่ๆพรานผาเฉลยโดยที่พรานสมไม่ต้องร้องขอเป็นคำพูดขณะเดียวกันพรานหนุ่มใจนักเลงจากบ้านซบเซาลุกขึ้นเดินเข้าหาพรานส่งโดยปราศจากอาการหวาดระแวงตามธรรมดาแล้วลองได้พบคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามยามค่ำคืนเช่นนี้จึงแรกที่ต้องคิดถึงคือไว้ใจไม่ได้แล้วนี่เหตุใดกันพรานผาจึงเลือกปฏิบัติตัวเช่นนี้ขนาดพรานใหม่แม้ประสาป่ายังรู้ว่าไม่ควร พบกันก็หลายครั้งไม่ยักเคยถามชื่อแซ่บ้านเกิดเมืองนอนไม่คิดจริงๆว่าคนที่เอาชนะข้าได้จะเป็นพี่ชายของไอ้สมมัน โอ้ย ชนะอะไรกันผลออกมายังไม่ชัดว่าใครเป็นคนล้มไอ้ถึกนั่นได้เอ็งหรือข้าจะมาเหมาเอากันแบบมักง่ายแบบเนี้ยไม่ผิดวิสัยเอ็งไปหน่อยหรือ มันเรื่องอะไรกันไอ้ส่งไอ้ผาอธิบายมาทีพรานสมร้องขอเสียงหลงจับต้นชนปลายไม่ถูกคาดเดาอะไรจากคำพูดชวนเวียนกระบาลเหล่านั้นไม่ได้พรานส่งหัวเราะในลำคอส่วนพรานผาทำท่าจะยกมือไหว้แต่ถูกพรานส่งขวาหมับจับมือไว้พลางสายหน้าดิกนั่นเองจึงถอนใจจิบปากเดินกลับมานั่งที่เดิม ดีใจเถอะไอ้สมพี่ชายมึงน่ะเก่งเกิดมากูก็ไม่เคยยอมใครแต่พี่มึงคนเนี้ยทำเอากูต้องยกมือให้โดยไม่มีข้อกังขาพี่ชายมึงน่ะจอมพรานของจริงเก่งจริงแน่จริง ไม่เลยไม่ได้ช่วยให้เขาเข้าใจอะไรขึ้นเลยสักนิดพรานสมคิด เอาสั้นๆง่ายๆแบบไม่เปลืองน้ำลายเลยก็แล้วกันกูพรานผาคนเนี้ยแพ้พนันพี่ชายมึงแบบราบคาบแพ้สนิท ท้ายประโยคพรานผาสะบัดเสียงสำเนียงออกขุ่นน้อยๆราวกับจะไม่ยอมรับ ว่าเอ็งนี่มันพูดไม่รู้เรื่อง พรานส่งว่าทรุดตัวลงนั่งข้างหน้ากองไฟปลดปืนและย่ามวางลงกับพื้นแล้วกล่าวต่อก็บอกอยู่แมบๆว่าผลแพ้ชนะมันไม่แน่นอน ขอโทษที เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังพรานส่งว่าเมื่อสายตาอันเต็มไปด้วยคำถามของน้องชายลองเอาห่อยาเส้นออกมาพันด้วยอาการเนิบช้าก่อนเริ่มเล่าว่าพรานทรงและพรานผาเคยพบกันมาแล้วบ้างหลายครั้งแต่น่าแปลกที่หลายครั้งที่บ้านั้นทั้งคู่ไม่เคยมีใครเอ่ยปากถามไถ่ข้อมูลอีกฝ่ายเลยแม้จะเคยค้างคืนด้วยกันก่อไฟผิงกองเดียวกันแต่เรื่องที่พูดคุยกลับเป็นเรื่องสัพเพเหระทั่วไป เว้นแต่ชื่อเสียงเรียงนามและบ้านเกิดของกันและกันมันเป็นความรู้สึกที่บอกว่าความลึกลับของอีกฝ่ายเป็นขอบเขตแดนที่ตนเองไม่อยากก้าวล่วงคบหากันในฐานะสหายไพรโดยไม่รู้จักกันเช่นนี้ละดีที่สุดแล้วและเหตุการณ์ที่พรานส่งและพรานผากล่าวถึงเมื่อครู่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นราวๆครึ่งปีก่อนครั้งนั้นบ้านโนนเหนือหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่เหนือจากบ้านซบเซาขึ้นไปเขาสองลูกเกิดเรื่องวุ่นวายไอ้ถึกกระทิงใหญ่หนึ่งในสัตว์ที่พรานแห่งป่าบนหวาดหวั่นเกิดคลั่งไม่รู้ใครในบ้านโนนเหนือไปทำให้มันไม่พอใจไอ้ถึกออกจากป่าวิ่งไล่ล่าทั้งขวิดทั้งเหยียบคนถึงในหมู่บ้านเหยื่อเข้ากีบเท้าของไอ้ถึกในครั้งนั้นนับแล้วร่วม10ไอ้ถึกใช้เวลาในช่วงบ่ายของวันๆเดี๋ยวสร้างคดีสะเทือนขวัญซ้ำ6 ใน 10 ศพที่ว่านั้นยังเป็นพรานฝีมือเยี่ยมของหมู่บ้านอีกด้วยมันไล่เหยียบไล่ฆ่าแล้วก็ปลุกหายก็ไปหลบอยู่ตามหลืบบ้านเรียกว่าบ้านนวลเหนือแทบร้างผู้คนในบันเดียวคนที่รอดก็พากันหอบข้าวของหนีลงใต้ทิ้งศพคนตายเอาไว้ไม่กล้าเข้าไปเก็บกู้ด้วยว่าไอ้ถึกคอยพ่นลมขู่เฟิดฟาดและมันก็จะโผล่หน้าออกมาทันทีที่เห็นวี่แววของมนุษย์เยี่ยงกลายเข้ามาที่จะพยายามกู้ร่างผู้เสียชีวิตจนต้องหนีกระเจิดกระเจิงจำใจทิ้งไว้ให้นอนอนาถลูกในตาแบบนั้นในเมื่อพรานฝีมือดียังทอดร่างกายเป็นเศษเนื้อเปลี่ยนสถานะไปล่าสัตว์อยู่เมืองผีพรานคนอื่นๆซึ่งพูดได้เต็มปากว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้นมีหรือจะกล้าไปต่อกรกับมันที่สุดการขอความช่วยเหลือจากพรานบ้านอื่นจึงเป็นมติที่ถูกยกขึ้นมาถกกันปล่อยให้ถึกเฝ้าหมู่บ้านอยู่แบบนั้นก็ไม่ได้จะเข้าไปปราบก็ไม่กล้าแม้ดูจะเสียศักดิ์ศรีชาวบ้านป่าแต่ก็มีแต่ต้องยอมและถอยเท่านั้นทว่าการจะมาหาพรานช่วยนั้นก็ยากแสนยากไม่ต่างกันอย่างที่กล่าวไปคือไอ้ถึกเป็นกระทิงใหญ่ที่พรานป่าบนหลายสิบลูกเขาหลายหมู่บ้านหวั่นเกรงที่จะเผชิญหน้าใช่แต่บ้านโนนเหนือทีเดียวพรานหรือชาวบ้านถิ่นอื่นเองก็เคยตายเป็นศพและอยู่ใต้กีบเท้าของมันดังนั้นพ่อบ้านเมื่อส่งคนไปขอความช่วยเหลือสิ่งที่ได้รับเป็นคำตอบกลับมาก็คือปฏิเสธทั้งสิ้นและคำแนะนำก็พาไปในทิศทางเดียวกันคือให้พรานผาช่วยเถอะขอให้พรานผามาจัดการมันเถอะลองไปถามพรานผาสิหาคนช่วยเหลือว่ายากแล้วการใช้พรานผาช่วยว่ายากกว่าเพราะนอกจากพรานหนุ่มผู้นี้จะเป็นนักเลงที่ทำตามใจชอบแล้วยังหาตัวยากอีกต่างหากไม่กี่ครั้งที่จะพบพรานผาอยู่บ้านและน้อยครั้งในการพบเจอที่จะขอความช่วยเหลือได้สำเร็จพรานผาเป็นนักเลงไพรเป็นพรานที่เอาแต่ใจเงินทองซื้อตัวพรานผู้นี้ไม่ได้ใจแลกใจเท่านั้นพรานผาจึงจะช่วยพ่อบ้านโนนเหนือถึงกับปาดเหงื่อเมื่อรู้ว่าต้องไปขอร้องพรานผาด้วยว่าตนเคยมีกรณีพิพาทกับพรานหนุ่มผู้นี้อยู่หลายครั้งเรื่องที่ว่าบ้านซบเซามักได้รับผลกระทบหลายๆอย่างเพราะอยู่ด้านใต้ซึ่งลำห้วยที่ต้องใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคมักจะถูกเอาเปรียบเพราะบ้านโนนเหนือเคยสั่งให้คนพยายามตัดทางน้ำผ่านขุดลอกเพื่อสร้างห้วยสายใหม่พยายามกลั่นแกล้งบ้านซบเซาจนพรานผาบุกมาเอาเรื่องหลายครั้งพูดง่ายๆคือพรานผาเกลียดคนบ้านโนนเหนือเข้าไส้แล้วแบบนี้เขาจะช่วยเหลือหรือในเมื่อตัวพรานผาเคยลั่นวาจาไว้แล้วว่าต่อจากนี้ไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้านโนนเหนือจะไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากตนอีกซ้ำเพราะบ้านโนนเหนือยังเคยปรามาสเอาไว้อีกว่าฝีมือของพรานผาหาได้เหนือกว่าเด็ก10 ขวบในบ้านโนนเหนือฉะนั้นวันที่บ้านโนนเหนือจะขอความช่วยเหลือจากพรานผาเห็นที่จะต้องรอให้น้ำท่วมหลังเป็ดเท่านั้นแต่ใครเล่าจะคิดเวลาผ่านไปเพียงครึ่งปีบ้านโนนเหนือแห่งนี้ตกคราวซวยไม่มีพรานคนไหนกล้าเข้ามาช่วยมีแต่ให้ไปขอร้องพรานผาเพียงเท่านั้นในห้วงแห่งความเป็นความตายและความตรึงเครียดนั้นพรานผาบังเอิญไปเที่ยวล่องท่องไพรล่าสัตว์ป่าอยู่แถบนั้นพอดีและจะเป็นเพราะผีผลักหรือว่าอย่างไรไม่ทราบมีชาวบ้านที่แตกจากการอพยพหนีเตลิดแบบผิดทิศผิดทางไปพบกันเข้าพอดิบพอดีอีกเช่นกันความเดือดร้อนนั้นพรานส่งจึงรับเป็นภาระจัดการให้โดยไม่คิดค่าจ้างรางวัล
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงาน กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ